สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวเรากันอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
คือปกติเวลาเราพูดถึงความขัดแย้งชายแดนในอาเซียนเนี่ย ภาพในหัวหลาย ๆ คนก็คงจะเป็นไทยกัมพูชา
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็เวียดนามจีนอะไรแบบนั้น
แต่ว่าตอนนี้ครับ มีเรื่องที่เอ่อน่าประหลาดใจเหมือนกัน คือชายแดนที่กำลังร้อนระอุขึ้นมาเนี่ย กลายเป็นลาวกับกัมพูชาครับ
สองประเทศที่เคยถูกมองเป็นเหมือนพี่น้องท้องเดียวกันเลยนะคะ
ใช่ครับ คำว่าพี่น้องนี่ไม่ใช่คำพูดลอยๆ ด้วยนะ
ไม่เลยค่ะ เขามีประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็การเมืองที่ใกล้ชิดกันมาตลอด การที่สถานการณ์มันพลิกมาถึงจุดที่เอ่อเกือบจะปะทะกันด้วยอาวุธเนี่ย
อืม
มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเขตแดนธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่มันเป็นสัญญาณของรอยร้าวที่มันลึกกว่านั้นมาก ซึ่งต้นตอของปัญหาเอาจริง ๆ มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นตามหน้าข่าวเยอะเลยค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาลองสางปมนี้กันดูนะครับ โดยอิงจากบทวิเคราะห์ที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ลาวหมดความอดทน
แล้วทำไมกัมพูชาถึงเลือกเดินเกมที่เสี่ยงขนาดนี้
และที่สำคัญที่สุดเลยคือ แรงกระเพื่อมจากความขัดแย้งนี้จะส่งผลอะไรมาถึงไทยเราบ้าง
อืม และมีคำถามสำคัญที่เราต้องหาคำตอบให้ได้เลยนะคะ คือการกระทำของกัมพูชาครั้งนี้เนี่ย เป็นแค่การยั่วยุเล็กๆ น้อยๆ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนใหญ่
แผนใหญ่
แผนที่ฮุนเซนอาจจะใช้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากวิกฤตภายในประเทศที่กำลังหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังจริงเนี่ย น่ากังวลมากค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเกิดเหตุเลยดีกว่า อะไรคือชนวนที่ทำให้ความตึงเครียดระลอกล่าสุดนี้มันปะทุขึ้นมาครับ
ค่ะ เรื่องมันเริ่มร้อนขึ้นมาจริง ๆ จัง ๆ ก็ช่วงต้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่เองค่ะ มีรายงานลับออกมาจากพื้นที่ชายแดน
อืม
บริเวณรอยต่อระหว่างแขวงเซกองกับอัตตปือของลาว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเปราะบางอยู่แล้ว รายงานระบุว่ามีทหารกัมพูชากลุ่มหนึ่ง ข้ามพรมแดนเข้าไปในเขตอธิปไตยของลาวแบบเงียบ ๆ เลย
การข้ามแดนแบบนี้มันผิดปกติขนาดนั้นเลยเหรอครับ บางทีอาจจะเป็นการลาดตระเวนแล้วก็เอ่อเข้าใจผิดกันหรือเปล่า
ตอนแรกก็อาจจะคิดแบบนั้นได้ค่ะ แต่สิ่งที่พวกเขาทำเนี่ย มันชัดเจนว่าจงใจยั่วยุ ไม่ใช่การหลงพื้นที่แน่นอน
เขาทำอะไรครับ
เพราะว่าทหารกัมพูชากลุ่มนั้นเข้าไปเพื่อปักป้ายค่ะ
อ๋อ ปักป้ายเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ปักป้ายเพื่ออ้างเขตแดนใหม่กันเลย ซึ่งในภาษาการทูตและการทหารเนี่ย นี่คือการรุกล้ำอธิปไตยแบบซึ่งซึ่งหน้าเลย
ผมเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ขึ้นน่ะแต่ทำไมครั้งนี้ท่าทีของลาวถึงเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะครับ ปกติเราจะเห็นภาพลาวเป็นฝ่ายที่ใช้การทูตนำมาตลอดนะ
นั่นคือประเด็นที่น่าสนใจที่สุดเลยค่ะ ในอดีตเนี่ยกัมพูชาเคยใช้แท็กติกที่เรียกว่าการแทรกซึมเงียบแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
แทรกซึมเงียบ
คือค่อยๆ รุกล้ำเข้ามาทีละนิด สร้างสิ่งปลูกสร้างเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็อ้างสิทธิ์ในภายหลัง ซึ่งที่ผ่านมาลาวก็มักจะตอบโต้ด้วยการยื่นหนังสือประท้วงตามขั้นตอนทางการทูตไป แต่ว่าครั้งนี้แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
แตกต่างขนาดไหนครับ
เรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ ทันทีที่รายงานนี้ไปถึงรัฐบาลเวียงจันทร์ปุ๊บ มีคำสั่งด่วนที่สุดลงมาที่กองพลน้อยที่ดูแลพื้นที่นั้น
ครับ
ให้เคลื่อนกำลังพลพร้อมกับรถหุ้มเกราะ เข้าไปปิดเส้นทางทันทีเลย
โห ถึงขั้นเอารถหุ้มเกราะออกมาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ การเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักแบบนี้ไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะคะ มันคือการส่งสัญญาณชัดๆ เลยว่าเราพร้อมรบ
แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่การแสดงท่าที แต่เป็นการเตรียมพร้อมจริง
ยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ เพราะมีข้อความที่ชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดส่งตรงไปถึงรัฐบาลพนมเปญเลย
ๆ ว่ายังไงครับ
ใจความสั้นๆ แต่หนักแน่นมากว่า ถ้าก้าวข้ามเส้นมาอีกแม้แต่ก้าวเดียว เราจะเปิดฉากยิงทันที นี่คือท่าทีที่แข็งกร้าวที่สุดในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายครับ ที่ทำให้เวียงจันทร์ตัดสินใจว่าต้องเล่นบทโหดกลับไปแบบนี้
อืม บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ชี้ไปที่จุดเดียวกันเลยค่ะ คือลาวได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพง
บทเรียนราคาแพง
จากกรณีพิพาทเรื่องปราสาทพระวิหารระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะ ลาวเฝ้าดูสถานการณ์นั้นมาตลอด แล้วก็เห็นว่าการปล่อยให้มีการรุกล้ำพื้นที่ทีละเล็กว่าทีละน้อยเนี่ย สุดท้ายมันจะนำไปสู่การอ้างสิทธิครอบครองถาวรที่ยากจะแก้ไขในเวทีโลก
อ๋อ แปลว่าบทเรียนสำคัญที่เราได้จากกรณีของไทยก็คือ การทูตอย่างเดียวไม่พอ ต้องแสดงแสนยานุภาพให้เห็นด้วย ไม่อย่างนั้นจะถูกรุกคืบไปเรื่อยๆ สินะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ลาวเลยเลือกที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับตัวเองอีกต่อไป เป็นการส่งสัญญาณไปถึงกัมพูชาแล้วก็ประชาคมโลกว่า ความอดทนของเราได้สิ้นสุดลงแล้ว และจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่นิ้วเดียว
ที่บอกว่าลาวเปลี่ยนท่าทีเพราะเรียนรู้จากไทยนี่น่าสนใจนะครับ แต่มันก็ทำให้เกิดคำถามสวนกลับมาเลยว่า แล้วฝั่งกัมพูชาเองคิดอะไรอยู่ ถึงได้ไปจุดไฟในกองฟาง ที่ตัวเองก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเสี่ยง
อืม
ทั้งๆที่ยังมีปัญหากับไทยเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลยังไม่จบไม่สิ้นเลย
คำถามนี้พาเราไปสู่หัวใจของปัญหาเลยค่ะ เพราะคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ชายแดน แต่อยู่ที่สถานการณ์ภายในกรุงพนมเปญเอง
ครับ
คือตอนนี้รัฐบาลกัมพูชากำลังเผชิญกับวิกฤตหลายด้านพร้อมๆกันเลย เหมือนพายุที่ถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทาง
วิกฤตที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับ พอจะขยายความได้ไหม
หลักๆ เลยคือวิกฤตเศรษฐกิจที่หนักหน่วงกว่าที่หลายคนคิดนะคะ เงินลงทุนจากจีนที่เคยเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจมาหลายปี เริ่มชะงักงานอย่างเห็นได้ชัด
อืม
โครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ ๆ ในเมืองอย่างซีนฮูวิว หรือพนมเปญหลายแห่งตอนนี้กลายเป็นตึกร้าง คนว่างงานเพิ่มขึ้น ปัญหาปากท้องของประชาชนก็รุนแรงขึ้นมากค่ะ
แล้วเมกะโปรเจกต์อย่างคลองฟูนันเตโชที่เขาโปรโมทกันอย่างหนักล่ะครับ อันนั้นช่วยไม่ได้เหรอ
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่เลยค่ะ โครงการคลองฟูนันเตโชที่รัฐบาลกัมพูชาคาดหวังว่าจะเป็นผลงานชิ้นโบแดง พลิกโฉมเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ
กลับกลายเป็นหอกที่ทิ่มแทงตัวเอง เพราะไปสร้างความหวาดระแวงให้กับเวียดนามอย่างรุนแรง
เวียดนามกังวลเรื่องอะไรครับ
เวียดนามมองว่าคลองนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงทางทรัพยากรน้ำในบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเวียดนามเลยนะคะ
อ๋อ
และที่สำคัญกว่านั้นคือ เขามองว่าคลองนี้อาจถูกใช้เป็นเส้นทางให้เรือรบของจีน เข้ามาประชิดชายแดนเวียดนามได้ง่ายขึ้น เวียดนามเลยใช้ทุกช่องทางกดดันโครงการนี้ในเวทีระหว่างประเทศ จนตอนนี้การเดินหน้าโครงการเป็นไปอย่างยากลำบากมาก
พอฟังแบบนี้แล้วเหมือนกับว่ากัมพูชากำลังเดินตามสคริปต์ของประเทศที่กำลังมีปัญหาภายในเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
คือเศรษฐกิจก็แย่ โครงการเรือธงก็ไปต่อไม่ได้ ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอย่างไทยก็อยู่ในจุดที่ตกต่ำสุดในรอบทศวรรษ พอเจอทางตันรอบด้านก็เลยต้องหันไปใช้กลยุทธ์คลาสสิก
ใช่ค่ะ กลยุทธ์การสร้างศัตรูภายนอก เพื่อปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมา
อืม
เป็นวิธีที่ผู้นำทั่วโลกใช้กันมานานแล้วนะคะ เมื่อไม่สามารถแก้ปัญหาปากท้องให้ประชาชนได้ ก็ต้องเบี่ยงเบนความสนใจของพวกเขาไปที่เรื่องความมั่นคงของชาติ อธิปไตย หรือศัตรูที่มองไม่เห็นแทน การสร้างเรื่องที่ชายแดนกับลาวก็เลยเข้าล็อกพอดี
แต่การเลือกลาวเป็นเป้าหมายนี่ดูเหมือนจะเป็นการคำนวณที่ผิดพลาดครั้งใหญ่เลยนะครับ เขาคงไม่ได้คิดว่าลาวจะตอบโต้รุนแรงขนาดนี้
ผิดพลาดอย่างมหันต์เลยค่ะ บทวิเคราะห์ชี้ว่าผู้นำกัมพูชาอาจจะยังติดอยู่กับภาพจำเดิมๆว่าลาวเป็นประเทศเล็กที่ไม่มีทางสู้ สามารถข่มขู่หรือเอาเปรียบได้ง่ายเหมือนในอดีต แต่ว่าพวกเขาลืมข้อเท็จจริงสำคัญไปสองสามอย่าง
ข้อเท็จจริงที่ว่าคืออะไรครับ
ข้อแรกเลยคือกองทัพลาวในปัจจุบันไม่ได้อ่อนแอเหมือนที่คิดนะคะ เขามีความพร้อมรบ แล้วก็มีจิตใจที่ดุดันกว่าที่หลายคนประเมินไว้มาก
ครับ
และข้อที่สำคัญที่สุดที่กัมพูชาพลาดไป คือลาวไม่ได้สู้คนเดียว เขามีพันธมิตรที่แข็งแกร่งและไว้ใจได้อย่างเวียดนามคอยหนุนหลังอยู่เสมอ ความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับเวียดนามนั้น ลึกซึ้งกว่าแค่เพื่อนบ้าน การไปหาเรื่องลาวก็ไม่ต่างอะไรกับการไปเหยียบห่างสิงโตที่ชื่อเวียดนามด้วย
พอพูดถึงภาพรวมแบบนี้แล้ว มันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่า สถานการณ์ของกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบหก นี้ มันน่าอึดอัดขนาดไหน เหมือนกำลังถูกบีบเข้ามาจากทุกด้านโดยไม่รู้ตัวเลย
ภูมิรัฐศาสตร์ออกมาดูตอนนี้ จะเห็นเลยว่ากัมพูชากำลังตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า โดดเดี่ยวทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic isolation อย่างแท้จริง
ขยายความคำว่าโดดเดี่ยวทางยุทธศาสตร์ให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ ว่ามันเป็นยังไง
ได้ค่ะ คือถ้ามองไปทางทิศตะวันตก ก็เจอกับประเทศไทย ที่ตอนนี้สั่งปิดตายพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล เสริมกำลังทั้งหน่วยรบ และสิ่งกีดขวางตามแนวชายแดนอย่างเต็มพิกัด
ครับ ก็คือส่งสัญญาณชัดเจนว่าไม่ต้องการให้มีข้อพิพาทใหม่ๆเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ส่วนทางทิศเหนือก็คือลาวที่เราเพิ่งคุยกันไป ตอนนี้ก็ตั้งป้อมพร้อมปะทะเต็มที่ และทางทิศตะวันออกก็เจอเวียดนามพันธมิตรเก่าแก่ ที่ตอนนี้มองกัมพูชาด้วยสายตาที่ไม่ไว้ใจมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเรื่องของฟูนันแล้วก็อิทธิพลของจีน
แต่เดี๋ยวนะครับ แล้วพันธมิตรที่ใหญ่ที่สุดของเขาอย่างจีนล่ะ ปกติเราจะเห็นจีนคอยสนับสนุนกัมพูชาตลอด ทำไมครั้งนี้ถึงดูเงียบไป
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากค่ะ เพราะแม้แต่จีนที่เป็นเหมือนพี่ใหญ่คอยอุ้มชูกัมพูชามาตลอด ก็เริ่มแสดงท่าทีนิ่งเฉยในความขัดแย้งครั้งนี้
เพราะอะไรครับ
บทวิเคราะห์มองว่าจีนมองภาพใหญ่กว่านั้นค่ะ เขาไม่ต้องการเข้ามาพัวพันกับความขัดแย้งชายแดนเล็กๆน้อยๆ ที่อาจจะบานปลายจนส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาค ซึ่งมันจะกระทบโดยตรงต่อโครงการเส้นทางสายไหมหรือ Belt and Road Initiative ของตัวเอง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
จีนต้องการความสงบในภูมิภาคเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของเขา การปล่อยให้กัมพูชาสร้างปัญหาไปทั่วจึงไม่ใช่สิ่งที่จีนต้องการค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้กัมพูชาโดดเดี่ยวของจริงเลย ไม่มีใครหนุนหลังอย่างที่เคยเป็นมา ซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันน่ากลัวนะครับ
น่ากลัวมากค่ะ เพราะสิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ศัตรูที่อยู่ข้างนอก แต่คือการตัดสินใจของผู้นำที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังจนมุม
จนมุมไม่มีทางไป
ใช่ค่ะ ผู้นำที่รู้สึกว่ากำลังจะสูญเสียทุกอย่างอาจจะตัดสินใจทำอะไรที่บ้าบิ่น เสี่ยงแล้วก็คาดเดายากกว่าเดิมหลายเท่า เพื่อกู้หน้าและรักษาอำนาจของตัวเองไว้
ซึ่งนั่นก็อาจหมายถึงการปะทะกันด้วยอาวุธจริงๆ บริเวณชายแดนลาวกัมพูชาในอนาคตอันใกล้นี้
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ และถ้ามันเกิดขึ้นจริง มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของสองประเทศอีกต่อไปแล้ว แต่มันจะกลายเป็นเรื่องของทั้งภูมิภาคทันที
อืม
บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้คือมันเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกเรือนใหญ่สำหรับอาเซียนเลย มิตรภาพที่เคยดีงามระหว่างลาวกับกัมพูชาได้กลายเป็นอดีตไปแล้ว และความขัดแย้งนี้กำลังจะทดสอบเสถียรภาพและความเป็นเอกภาพของอาเซียน ครั้งสำคัญที่สุดในรอบหลายปีเลยค่ะ
พอพูดถึงผลกระทบในวงกว้างแล้วก็ต้องย้อนกลับมาดูที่บ้านเราสำหรับประเทศไทยแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ
ไม่ไกลเลยค่ะ
ถ้าสถานการณ์มันบานปลายจนถึงขั้นยิงกันจริงๆ ผลกระทบโดยตรงที่จะมาถึงเราทันทีคืออะไรบ้างครับ
ถ้าสงครามชายแดนคู่นี้ปะทุขึ้นมาจริง ๆ นะคะ ไทยเรานี่แหละค่ะที่จะเป็นประเทศแรก ๆ ที่ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เพราะเรามีพรมแดนติดกับทั้งสองประเทศ
ผลกระทบที่ว่าเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนบ้างครับ
หลักๆ เลยจะมีอยู่สองด้านที่น่ากังวลที่สุดค่ะ ด้านแรกคือปัญหาด้านมนุษยธรรม แน่นอนว่าจะต้องเกิดคลื่นผู้อพยพ
อืม
ทะลักข้ามชายแดนเข้ามาในฝั่งไทยทั้งทางจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษหรือสุรินทร์ซึ่งจะสร้างภาระมหาศาลกับเราทันทีเลยค่ะ ทั้งในด้านการจัดหาที่พัก อาหาร ยารักษาโรค และที่สำคัญคือปัญหาด้านความมั่นคงที่จะตามมา
นึกภาพออกเลยครับ แค่จัดการปัญหาแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายในภาวะปกติก็หนักแล้ว ถ้ามีผู้อพยพหนีภัยสงครามเข้ามาอีก คงจะวุ่นวายมาก
ใช่ค่ะ และผลกระทบด้านที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจในภูมิภาค
ครับ
ต้องไม่ลืมว่าเศรษฐกิจของไทยเราเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้อย่างใกล้ชิด การค้าชายแดนซึ่งมีมูลค่ามหาศาลจะหยุดชะงักทันที ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่มีต่อภูมิภาคนี้จะหายไปในพริบตา ซึ่งจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ ต่อตลาดหุ้น ค่าเงิน และการลงทุนในไทยอย่างแน่นอน
ฟังดูแล้วเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยจริง ๆ ครับ เพราะสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครได้ประโยชน์จากสงคราม มีแต่ผู้สูญเสียทั้งนั้น
ถูกต้องค่ะ พอจะสรุปหัวใจสำคัญของปัญหาทั้งหมดนี้ได้ว่า สถานการณ์ชายแดนลาวกัมพูชาครั้งนี้ ไม่ได้เป็นแค่ข้อพิพาทเรื่องเขตแดน แต่มันมีรากที่หยั่งลึกลงไปถึงปัญหาการเมืองและเศรษฐกิจภายในของกัมพูชาที่กำลังเน่าเฟะ
ครับ ประกอบกับการตัดสินใจที่คำนวณผิดพลาดของผู้นำ
ใช่ค่ะ ที่สุดท้ายแล้วนำพากัมพูชาไปสู่สภาวะโดดเดี่ยวทางยุทธศาสตร์อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เป็นบทสรุปที่ทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมดได้ชัดเจนมากครับ และมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามถึงอนาคตต่อไปด้วย
ใช่ค่ะ และนี่อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าขบคิดที่สุดสำหรับเรื่องนี้
ว่ามาเลยครับ
คำถามก็คือ ในเมื่อกลยุทธ์ดั้งเดิมในการสร้างศัตรูภายนอก เพื่อกลบปัญหาภายใน เริ่มจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป
เพราะเพื่อนบ้านทุกด้านพร้อมที่จะตอบโต้
และแม้แต่พี่ใหญ่อย่างจีนก็เริ่มตีตัวออกห่าง มีความเป็นไปได้หรือไม่ ว่าผู้นำกัมพูชาที่กำลังจนมุม อาจจะต้องหันไปใช้ยุทธศาสตร์ใหม่ ที่คาดเดายากและเสี่ยงยิ่งกว่าเดิม เพื่อรักษาฐานอำนาจและทวงคืนอิทธิพลในภูมิภาคกลับคืนมา
และคำถามที่ตามมาสำหรับเราก็คือ ชาติอื่น ๆ ในอาเซียน โดยเฉพาะประเทศไทย ควรจะเตรียมตัวรับมือกับความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นจากผู้นำที่ไม่มีอะไรจะเสียนี้อย่างไร เป็นคำถามที่หนักอึ้งและน่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ วันนี้เราคงต้องจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดต่อไป